คำพูดและภาษาที่เราเลือกใช้ ไม่ว่าจะเป็นคำที่เราพูดออกมาเวลาคุยกับคนอื่นอยู่นั้น หรือคำพูดหรือภาษาที่เราใช้เวลาเราคุยกับตัวเองในใจ ย่อมสะท้อนวิธีที่เราคิดต่อสิ่งสิ่งนั้น มองเหตุการณ์นั้น คิดและตีความให้ความหมายต่อคนคนนั้น ต่อตัวเราเอง หรือต่อโลกใบนี้ของเรา แน่นอนครับ สิ่งเหล่านี้มันส่งผลต่อความรู้สึกและจิตใจของตัวคุณ มันสะท้อนความเชื่อที่คุณมีต่อสิ่งสิ่งนั้นต่อประเด็นนั้นต่างหาก นะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าคุณอุตส่าห์ทำงานเหนื่อยมาทั้งอาทิตย์และอยากให้รางวัลตัวเองหน่อย โดยการไปช้อปปิ้งที่ห้างสรรพสินค้าเสาร์อาทิตย์นี้ กินอะไรอร่อยๆหน่อย ให้รางวัลตัวเอง แต่เมื่อคุณไปถึงห้าง เมื่อคุณไปถึงร้านอาหารร้านกาแฟกำลังสั่งอาหารอยู่กำลังสั่งขนมกาแฟเค้กอยู่ คุณกลับอดคิดขึ้นมาในใจไม่ได้ อดคิดไม่ได้ว่า แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราควรที่จะเอาเวลาเนี้ย ไปดูแลคุณยายซึ่งกำลังป่วยอยู่นะ คุณเห็นไหมครับว่าคำพูดที่ขึ้นมาในใจในโมเมนต์นั้นในขณะนั้นเนี่ยมันสะท้อนอะไรหลายอย่างมากเลย ตัวอย่างอันที่แรก มันสะท้อนว่าคุณกำลังมองว่าคุณควรเป็นลูกหลานที่ดีกว่านี้ ไม่ควรเอาเวลาตัวเองมาเสพสุขเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง ควรดูแลเป็นลูกที่กตัญญูดูแลตอบแทนบุญคุณ คุณยายซึ่งส่งเสียเลี้ยงดูเรามา มันเป็นการตัดสินตัวเองเห็นไหมครับ เป็นการลดคุณค่าตนเอง keyword คือคำว่าควรครับ ควรทำอย่างนู้น ควรทำอย่างนี้ ต้องทำอย่างนู้น ต้องเป็นอย่างนี้ เนี่ยคือ keyword ที่สะท้อนการตัดสินเลยนะครับ พูดได้ง่ายอาจจะสรุปได้ว่ามันสะท้อนว่าคุณอาจจะคิดว่าคุณยังดีไม่พอ และไม่สมควรหรือไม่คู่ควรที่จะ ให้หรือได้รางวัล แบบนี้เห็นไหมฮะรางวัลที่ดูแล take care ตัวเองในการช้อปปิ้งที่ห้างสรรพสินค้าแบบนี้ มันจะดีกว่าไหม หากเราฝึกใช้ภาษาที่ มีความเมตตาต่อตัวเองดีกว่านี้หน่อย ยกตัวอย่างเช่น โอเค เราทำงานเหนื่อยมาทั้งอาทิตย์และ นะขอเวลาพักผ่อนเป็นส่วนตัว เล็กน้อย เมื่อเราพักผ่อนเสร็จ เมื่อเรา พาตัวเองไปช้อปปิ้งเสร็จปุ๊บ ก็จะค่อยไปดูแลคุณยายต่อ take care คุณยายต่อ ไปเยี่ยมคุณยายต่อ และอาจจะถือโอกาสนี้ซื้อของฝากเล็กน้อยให้กับท่านก็ได้เห็นไหมฮะ สิ่งนี้มันดีกว่าไหมมันชวนให้เรารู้สึกดีกว่า ชวนให้เรารู้สึกมีคุณค่ากว่า และที่สำคัญไม่เป็นการตัดสินตัวเองเห็นไหมครับ ดังนั้นลองฝึกแบบง่ายๆครับ เริ่มต้นด้วยการฝึกถามตัวเองสิว่าคำพูดที่เราใช้อยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเวลาเราคุยกับคนอื่น หรือคำพูดและภาษาที่เราใช้ในใจตนเอง มันสะท้อนวิธีคิดอย่างไร มันสะท้อนวิธีมองอย่างไร มันสะท้อนวิธีที่เราตีความให้ความหมายต่อประสบการณ์นั้นต่อตัวเองอย่างไร มันสะท้อนความรู้สึกอะไรในใจตนเอง มันสะท้อนความเชื่ออะไรในใจตนเอง หากสับสนหากยังไม่เห็นภาพ ลองฝึกง่ายๆแบบนี้ดูครับ ถามตัวง่ายๆเลยว่า ความคิดหรือคำพูดที่ขึ้นมาในใจตอนเนี้ย ที่เรามีในใจตอนเนี้ย มันเป็นคำพูดเป็นความคิดที่เกิดประโยชน์ที่ดีหรือเปล่า หากเป็นคำพูดและความคิดที่ไม่ดีไม่เกิดประโยชน์ เราจะเปลี่ยนแปลงมันได้ไหม หรือทิ้งมันได้หรือเปล่า ลองฝึกดูนะครับ ฝากเป็นข้อคิดในคลิปวันนี้ด้วย ขอบคุณครับ